It's one take.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> ฮัลโหล ก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็หลายรอบแหละ <laughs> ก็วันนี้เป็นคลิป It's One Take นะคะ ที่ก็จะพิเศษจากคลิปอื่นๆนิดนึง ก็คือว่าตอนนี้เราได้ไมค์มาใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะลองไมค์ด้วย ที่จริงก็ลองกับสิ่งอื่นไปแล้วแหละ แต่ยังไม่เคยลองโดยการอัดเสียงร้องเพลงนะคะ ไหนๆก็ไหนๆเราก็เลยอัดคลิป It's One Take ของเดือนนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็อุปกรณ์อะไรแบบมันใหม่นะคะ ทุกคนก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าคุณภาพเสียงที่ออกมามันจะโอเคไหม ก็คือโปรแกรมที่เราอัดเสียงก็เป็นอันใหม่ ไมค์ก็เป็นอันใหม่ คอมพิวเตอร์ที่ว่าวนผลก็เป็นอันใหม่นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์กันละกันเนอะว่าเป็นยังไง ก็วันนี้ It's One Take นะคะ เราก็จะมาร้องเพลงไทยกันนะคะ ฮิฮิซึ่งวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะทุกคน วันฝนตกแบบนี้ก็เลย แล้วเราก็มีเพลงที่เราอยากจะร้อง ซึ่งมันเป็นเพลงที่ออกแนวหม่นๆอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็เลยคิดว่าเหมาะที่จะเอามาร้องในวันแบบนี้ แล้วก็อยากจะดูได้ว่าเสียงฝนนะมันจะเข้ามาในไมค์ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ใครที่ฟังอยู่ก็บอกกันได้นะว่าเสียงรบกวนมันมีไหม หรือว่าโอเคมันเข้าแต่เสียงที่เราต้องการนะคะทุกคน ก็สำหรับเพลงแรกนะคะ ก็คือเป็นเพลงของโบสุนิตาค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินที่พุทธชื่นชอบมาก แบบเด็กยุค 90 ที่แท้ทรูนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนบอกด้วยว่าโบสุนิตาน่ะเสียงพุทธเสียงคล้ายโบนะคะ ซึ่งก็บางเพลงก็ใช่แหละ แต่บางเพลงก็คิดว่าไม่ใช่นะ แต่มีเพลงนึงที่เราอ่ะชอบมาก เป็นเพลงที่ก็เก่า ก็บอกตั้งแต่แรกเนอะว่ามันเก่า เป็นเพลงที่คิดว่าส่วนตัวไม่เคยมีประสบการณ์นี้นะ แต่ทำไมถึงอินกับเพลงนี้มากๆเลยก็ไม่รู้นะคะ ใครที่รู้จักเพลงนี้แล้วก็แสดงว่าเรารุ่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้จักเราก็จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเพลงดีๆเพลงนี้ค่ะ ซึ่งมันผ่านมาน่าจะประมาณ8ปีแล้วมั้ง เพลงนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นเพลงที่เพราะว่ามันยัง up to date อยู่เลยอะค่ะทุกคน ก็โอเคไม่พูดมากแล้ว เพลงนี้ก็คือเพลงเธอไม่เคยถามค่ะ ของโบสุนิตานะคะ
เก็บมานานแสนนานฝังในใจฉันอยู่ อยากให้เธอรู้ใจกันสักครั้ง อยากจะพูดสักคำว่ารัก อยากให้เธอได้ฟัง อยากให้รู้ความจริงที่มันฝังเก็บอยู่ในใจ แต่เธอไม่เคยถาม มไม่เลยสักคำ เธอไม่เคยถามไม่เคยจะเข้าใจ เธอไม่เคยมองตาฉันเลยว่าเก็บอะไรเท่าไร ไม่เคยจะรู้ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ สิ่งที่เธอเห็นกันฉันเป็นเพียงเพื่อนเก่า และเราคงไม่เกินไปกว่านั้น อยากจะขอใกล้เธอกว่านี้อยากเป็นคนสำคัญ อยากให้รู้ความจริงว่าใจฉัน อยากจะมีเธอ แต่เธอไม่เคยถาม ไม่เลยสักคำ เธอไม่เคยถามไม่เคยจะเข้าใจ เธอไม่เคยมองตาฉันเลยว่าเก็บอะไรเท่าไร ไม่เคยจะรู้ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ ฉันไม่รู้ว่าควรจะบอกไหม ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันไม่รู้จริงๆถ้าเธอไม่ฟังจะทำยังไง ถึงได้คอยให้ถามฉันสักคำ ก็อยากให้รู้ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ แต่เธอไม่เคยถาม ไม่เลยสักคำ เธอไม่เคยถามไม่เคยจะเข้าใจ เธอไม่เคยมองตาฉันเลยว่าเก็บอะไรเท่าไร ไม่เคยจะรู้ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกอันที่จริงเพลงนี้คำตอบมันก็อยู่ในคำถามนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่เคยถามอ่ะ เขาไม่เคยถามมันก็เหมือนเป็นคำตอบแล้วว่าเพราะเขาไม่เคยถามไง <laughs> อ๋อทุกคนเนี่ยมันก็แบบอินแบบแปลกๆเนาะทั้งที่เราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้มีตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกก็เป็นเพลงที่พุทธชอบมากๆเพลงนึงนะคะสำหรับเพลงถัดไปก็คือรอบนี้ก็คือเราเบิ้ลให้อีกเพลงนึงเลย <laughs> อยากเบิ้ลเองจ้าเพลงถัดไปก็คือเป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกหม่นๆเหมือนกันก็เพลงเมื่อกี้นี้ก็คือเรายังไม่ได้เริ่มต้นความรักของเราด้วยซ้ำหรือมันจบตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มแล้วนะคะแต่ว่าเพลงนี้ก็คือ เป็นเพลงที่ บอกถึงความรักที่ เริ่มไปแล้วแล้วมันก็จบไปแล้วนะคะ แต่มันก็จะเป็นคนความรู้สึกกันแต่ว่าก็เป็นความรู้สึกหม่นๆเหมือนกันเป็นเพลงนึงที่พุทธชอบมากๆแล้วก็เป็นเพลงเก่าอีกเพลงนึงนะคะเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงของนักร้องในดวงใจคนหนึ่งของพุทธเลยนะคะก็คือเพลงของพี่มาช่านะคะต้องเรียกพี่เนาะ <laughs> ก็เพลงนี้ก็ที่ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเยอะแล้วแหละ เป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบหาเพลงที่ความหมายประมาณนี้ค่อนข้างยากทุกคนไม่ค่อยมีใครทำเพลงแนวเนี้ย ก็เมื่อก่อนเราเด็กๆเรายังไม่เข้าใจหรอกว่าเพลงนี้มันหมายความว่ายังไงแต่ว่าตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะคะ หลังจากมีความรักเราก็ได้รู้ว่าเพลงนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะเพลงนี้ก็คือเพลง สายน้ำไม่ไหลกลับค่ะ
อย่าได้คิดสักนิดว่าฉันต้องการจะขอร้องให้เธอกลับมา มาทวงสัญญาอะไร จากเธอที่มาวันนี้เพราะฉันคิดถึงก็เพียงเท่านั้น ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน มันเลยต้องมาเยี่ยมเยือนพบเจอ ใครก็รู้สายน้ำทุกสายไม่เคยไหลทวนไม่คืนกลับมาอยากให้รู้ว่าฉันไม่คิดจะเดินย้อนวัน เวลา แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยยิ้มและมีน้ำตา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า อยากมาหามาถามได้รู้เรื่องราวชีวิต ไม่พบไม่เจอตั้งนานวันวานนั้นเป็นสุขดีหรือไร ส่วนตัวของฉันฉันนั้นก็เหงาก็ตามประสา เมื่อครั้งที่เธอจากมา ยังคงไม่เคยได้ลองคบใคร ใครก็รู้สายน้ำทุกสายไม่เคยไหลทวนไม่คืนกลับมาอยากให้รู้ว่าฉันไม่คิดจะเดินย้อนวัน เวลา แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยยิ้มและมีน้ำตา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า แค่ได้เห็นสายน้ำไม่แห้งเหือดเท่านั้นก็เพียงพอใจ แค่ได้เห็นเพื่อนรักยังเหมือนเก่า แค่นั้นก็ควรบอกลาเธอไป แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยรักและห่วงหนักหนา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า จะดีดาดีดาดีดาฉันยังรักเธอ แม้ว่ามันไม่ใช่ แบบเดิม
จบแล้วทุกคนสำหรับเพลงที่2เพลงนี้เพราะมากๆคือร้องตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบประทับใจในเพลงนี้มากมันเพราะมากๆเลยค่ะทุกคนก็ อันที่จริงพอร้องไปก็นึกถึงเพลงหนึ่งขึ้นมาเนาะก็คือเป็นเพลงของ Shawn Mendes ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะคะคือเพลงอะไรนะ เพลงอะไรวะ เพลงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไว้จะขึ้นให้ในคลิปก็แล้วกันนะคะว่าเพลงอะไรก็เป็นเพลงที่เราร้องไปแล้วอะก็คือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษในประโยคสุดท้ายก็คือ I will love you either way นั่นเองนะคะก็คือฉันยังรักเธอเพียงแต่ว่าไม่ใช่แบบเดิมนะคะก็ เย่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ it'sOneTake ของครั้งนี้นะคะก็จัดไปเลย2เพลงจุกๆในอารมณ์หม่นๆในวันฝนตกอย่างนี้นะคะก็หวังว่าเสียงฝนจะไม่เข้าไปในไมค์เนอะแล้วก็คุณภาพของเสียงเป็นยังไงก็บอกกันได้นะคะแต่ยังไงก็คือเราถอยมาแล้วแหละเราซื้อมาแล้วทุกคนเอาไปคืนไม่ได้แล้วด้วย <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy the music แล้วก็เพลิดเพลินกับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน It's One Take ครั้งหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย